ตวงข้าวมันไก่ ตวงข้าวมันไก่ คุณภาพครับจานอร่อยจริงยิ่งกว่าใคร ตวงข้าวมัน
รสชาตินี่โอเคมาก แล้วก็ราคาจับต้องได้
มันไก่สิงคโปร์ที่ตวงข้าวมัน
เขาจะมีซอสทาสูตรพิเศษของเขา
ที่ตวงข้าวมันไก่ อร่อยจริงอยู่ตรงนี้ ที่ตวงข้าวมันไก่
สวัสดีครับ ผมนายเต๊านะครับ เจ้าของร้านนายตวงข้าวมันไก่สิงคโปร์จะมาแนะนำร้านอาหารเพียง ยี่สิบเก้า บาทตามที่เห็น เหมาะสำหรับคนทั่วๆไป แต่โทษนะครับ คุณภาพของเราไม่ใช่ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ เพราะผมเคยจะขายอยู่ เก้าสิบ บาท แต่เห็นเศรษฐกิจอย่างนี้ เราก็อยากให้คนผู้บริโภคต่างๆ ได้ใช้เงินในมูลค่า ยี่สิบเก้า บาท แต่ได้คุณภาพเกินคุ้มทดลองได้ สัมผัสได้ เพราะกับวิธีทำไก่ของเรากับข้าวของเรา รับรับรองได้ว่าไม่เหมือนใคร ตัวอย่างเช่น การต้มไก่ของเรา เราเน้นให้ไก่ในเนื้อมีคอลลาเจน นุ่มเด้ง โดยวิธีธรรมชาติ โดยใช้อุณหภูมิควบคุมในการต้ม ใช้อุณหภูมิประมาณ แปดสิบ กว่าองศาถึง หนึ่งร้อย องศาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเวลาสุกปั๊บก็นอกน้ำเย็น ไก่ก็จะมีเนื้อนุ่มและมีคอลลาเจน ผิวสวยทานอร่อย และที่สำคัญที่ของร้านเราที่สุดก็คือ เรามีซอสจากสิงคโปร์ที่ทาแล้วทำให้รสชาติไก่ มีคุณภาพรสชาติที่กลมกล่อมอร่อย แล้วก็มีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวโบราณ ที่เหมาะสำหรับรสชาติคนไทย แต่รสชาติไม่เหมือนร้านข้าวมันไก่ทั่วๆไป ที่เด็ดข้าวมัน ข้าวมันของเราใช้ข้าวคุณภาพดี เนื้อเรียงเป็นเม็ด ไม่แตกเละเหมือนทั่วๆไปก็ทำกัน ในราคา ยี่สิบเก้า บาทนี่แหละคุณจะได้คุณภาพที่คับแก้วแน่นอน ข้าวมันไก่นี่ที่ขาดไม่ได้คือน้ำซุป กินเพื่อให้คล่องคอ ของเราก็น้ำซุปฟักไก่ แต่เราเพิ่มคุณภาพให้ไปเรื่อยๆ เร็วๆนี้กลางปี หกแปด เราจะมีน้ำซุปที่แซ่บไม่เหมือนใครเหมือนกัน ต้องรอคอยนิดหนึ่ง และตอนนี้เนี่ยนะเรามีที่สาขาคลองจั่นและสาขาดินแดง รวมทั้งสาขาสะพานใหม่ตลาดยิ่งเจริญ จึงอยากเชิญชวนผู้บริโภคไปลองดูได้ที่คลองจั่นนะฮะ ช่วงนี้เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหมดก็คือประมาณบ่ายโมง ต้องไปเร็วนิดหนึ่ง สาขาคลองจั่นตั้งอยู่ที่เสรีเจ็ดแยกเจ็ดตรงข้ามเซเว่น คนแถวนั้นรู้จักกันหมด ถ้าไปไม่ถูกถึงใกล้ๆแยกเสรีเจ็ดแยกเจ็ดก็สอบถามดู ตวงข้าวมันไก่สิงคโปร์อยู่ตรงไหน เบอร์โทรศัพท์ติดต่อที่ร้านตวงข้าวมันไก่ ดูตามข้างล่างนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับที่ร้าน ผมอยากให้คุณมาลองข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่ไม่เหมือนสิงคโปร์ทั่วๆไปที่เขาบอกกัน ของเรามันแตกต่าง เรื่องรสชาติ เรื่องคุณภาพ และเรื่องราคาที่สำคัญ ต้องไปลองสักครั้ง แล้วคุณจะรู้ว่าก็ยังมีร้านอาหารในราคา ยี่สิบเก้า บาท แต่คุณภาพให้มากกว่าราคา เชิญนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตวงข้าวมันไก่ ตวงข้าวมันไก่ คุณภาพครับจานอร่อยจริงยิ่งกว่าใคร ตวงข้าวมันไก่อยู่ตรงนี้พร้อมบริการมากินข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่ตวงข้าวมันไก่ ที่ตวงข้าวมันไก่ ที่ตวงข้าวมันไก่
ทีแรกผมไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้อทานนะฮะคือผมออกกำลังกายเนี่ยรอบแรกเนี่ย คือเอ๊ะทำไมคนมันยืนยืนดูแล้วผมดูราคาว่า ยี่สิบเก้า บาทเนี่ยแล้วผมก็เออลองลองเข้าคิวเพื่อซื้อทานดูผลปรากฏว่า พึงพอใจมากเพราะว่า รสชาตินี่โอเคมากแล้วก็หนึ่ง ราคาจับต้องได้สองรสรสชาติกำลังดีแล้วปริมาณนี่สำหรับคนกินบางบางครั้งบางเจ้ามันสี่สิบบาทกินก็กินไม่หมดร้านผมเนี่ยไก่กรอบไม่ไม่เคยกินได้หมดเนี่ย กินได้หมดเออผมก็เออโอเค
ตวงข้าวมันไก่
ลูกค้าที่อยู่แถวแถวบริเวณเนี้ยค่ะ ก็ร้านข้าวมันไก่สิงคโปร์นี้เขาเพิ่งเปิดได้ประมาณยังไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะ แต่ว่าราคาเขาจะ ยี่สิบเก้า บาท ราคาคือจะถูกมากไม่เหมือนใคร แล้วก็รสชาติข้าวเขาจะนุ่มกว่าร้านอื่นเป็นพิเศษ เขาจะมีซอสเอ่อซอสทาสูตรพิเศษของเขาเอ่อเด็กสามารถทานได้นะคะ อันนี้ซอสเขาจะไม่เผ็ดค่ะ เด็กจะทานได้ ลูกค้าอยากได้แบบพิเศษหรือว่าอะไรสามารถสั่งกับแม่ค้าได้เลยแม่ค้าใจดีมากนะคะอันนี้ ก็ถ้ามาช่วงเช้าๆก็จะแบบคิวยาวนิดนึง ถ้าอยากแบบไม่อยากต่อคิวก็สามารถแบบว่ามาสายๆหน่อยได้อย่างเงี้ยอ่าก็อยากเชิญชวนอ่าคนที่อยู่แถวแถวแถวเอ่อสวนพฤกษชาติหรือว่าเคหะคลองจั่นนะคะ ลองมาชิมข้าวมันไก่ร้านนี้ดูอร่อยมากค่ะ
ตวงข้าวมันไก่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตวงข้าวมันไก่ คุณภาพครับจานอร่อยจริงยิ่งกว่าใคร ตวงข้าวมันไก่อยู่ตรงนี้พร้อมบริการมากินข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่ตวงข้าวมันไก่